ภูผา ภูผา มีพ่อ ภูผา มีแม่ พ่อ ให้ภูผา มาหา พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบโบก พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบบัว ภูผา รัก ใบโบก ภูผา ดีใจ ได้ดูแล ใบโบก ภูผา รัก ใบบัว ภูผา ดีใจ ได้ดูแล ใบบัว ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา พ่อ แม่ รัก ภูผา รัก ใบโบก รัก ใบบัว ภูผา รัก พ่อ แม่ รัก ใบโบก รัก ใบบัว ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา รัก พ่อ รัก แม่